สิ่งที่ เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า เพื่อเราจะได้ รับทราบในข้อมูลต่างๆ เพื่อเราทั้งหลายจะมี การ ชื่นชมยินดีการไว้วางใจพระเจ้า
ของเรานะครับ
อ่า
เด็กใหม่ของเรา เห็นไหมครับ
อยู่ม.2ครับ อยู่คริสตจักร ปลูกจิตนาวาชีวิต อยากเป็นนักดนตรีครับ
อยากเป็นนักดนตรี
อืม
อยากประกอบอาชีพเป็นนักดนตรี
อาชีพที่ทำงานในอนาคต
อาชีพ อยากเรียนอะไรแล้วทำอาชีพอะไรครับ
อยากเรียนดนตรีครับ
เราอยากเรียนดนตร
อืมี
ชื่อเบสครับป.6 ครับ อยู่คริสตจักร ปลูกนาวา ปลูกจิตนาวาชีวิตครับ
ปลูกนาวาโอเคปลูกที่ว่าปลูกแล้ว
อยากเป็นช่างครับ
อยากเป็นช่างช่างอะไรบอกได้ไหมครับ
อืม
ช่างไฟครับ
อ๋อช่างไฟนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับพี่น้องสังเกตอาการพี่น้องเรียนพี่จักรได้ไหมครับพี่จักรอะไรแล้วนะ
อืม
ก็จัดลำดับมาแล้วทำไมนี่ยังจัดลำดับกันไม่เสร็จ นิ่งๆนะ นิ่งๆนะครับ
อ่ะพูดเลยลูก
เชิญครับ
สวัสดีครับผมชื่อเล่นชื่อออยครับ อยู่ชั้นม.3
อยู่ชั้นม.3
อืม อยากเรียนอะไรลูก
คิดจากอะไรนะครับ
จากนาวาชีวิต
นาวาชีวิตอยากเรียนอะไรอยากทำอาชีพ
อืม
อยากเป็น
อะไรครับ
นักร้องครับ
อยากเป็นนักร้อง
อืมเป็นนักร้องอ๋อ
โอ้คิดจาก
ครับ
ไอ
อยู่คริสตจักรมาว่าครับ
โรงเรียน
อยู่ม.1 ครับ
ม.1
อยากเป็นช่างยนต์ครับ
ช่าง
อยากเป็นช่างยนต์
เดี๋ยวสักครู่นะครับ รู้สึกว่าจะมี2คนนะที่บอกว่าอันนี้มอะไรนะครับม.3 ม.2นี่ม.1แล้วทางพันธกรชีวิตก็ตกใจทุกครั้งนะที่บอกว่า <laughs> บอกแล้วนะครับพวกนี้จะตัวโตนะทางนี้แล้วก็ดูแลดีนะครับอาเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อไมค์ค่ะ อยู่ปวช1ค่ะ
ปวช1
คริสเตียนบ้านบัวค่ะ อยากเป็นคุณหมอค่ะ
อยากเป็นหมอ
โอเค
หมออะไรนะครับ
หมอฟันค่ะ
ตอนแรกคิดในใจหมออะไรเนาะต้องคิดดีๆต้องถามให้ชัดเจนนะครับ
สวัสดีค่ะผมชื่อพีทค่ะ เรียนอยู่ชั้นป
เปิดปากก็ได้ไม่ได้ยิน เปิดปากลูก
.4 คริสตจักร
น้องบอกว่าน้องเปิดปากแล้วแต่ไม่ได้เปิดแมส <laughs> เอาเปิดแมสใหม่ครับโอเคครับเอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
สวัสดีครับผมชื่อพีทเรียนอยู่ชั้นป .4 คริสตจักรนาคูนใหญ่ อาชีพนายฝันผมอยากเป็นครูค่ะ
ครับ
อันนี้ต้องบอกว่านี่ตั้งแต่เริ่มต้นสัมภาษณ์ก็เป็นแบบนี้นะครับ <laughs> เสียงก็จะโทนเดียวครับผมโทรไปหาเขาฮัลโหลอันนี้ใครน้องพี่หรือเปล่าใช่ครับ <laughs> ปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนั้นครับคุณครูนะก็ต้องพูดเสียงดังหน่อยนะครับเดี๋ยวเด็กไม่กลัวนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเจครับอยู่ชั้นม.2 อยู่คริสตจักร นันชีวิตครับ
พันธกร
โตขึ้นอยากเป็นครูดนตรีครับ ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อคิวครับ อยู่ป.4 ครับ มาจากโบสถ์พันธกรชีวิตครับ อยู่บ้านแหงครับ โตขึ้นอยากเป็นครูสอนศาสนาครับ
อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นอายุน้อยสุดในทีมในรุ่นนี้นะครับป.4 แล้วอนาคตของเขาอยากเป็นครูสอนศาสนาผมจำได้ว่าครั้งแรกที่ไปเยี่ยมที่จากนี้นะครับก็เป็นคนที่เตรียมมหาสนิทนะครับเขาวิ่งมาเปิดโบสถ์ให้ผมไปนั่งผมไปก่อนเพื่อนผมไม่รู้ว่าเวลากี่โมงยังไปก่อนเพื่อนแล้วก็จะถือขนมปังมาแผ่นหนึ่งนะ ขนมปังมหาสนิทของเขา <laughs> แล้วก็บอกว่าอันนี้คือเสร็จแล้วจากเตรียมนะครับฉะนั้นเขาจะรับมหาสนิททุกเช้าก่อนเพื่อนนะครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแจนนะคะ อยู่ม.3 ค่ะ มาจากคริสตจักรพระนครชีวิตบ้านแพง โตขึ้นอยากเป็นครูค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ ชื่อก้อยค่ะ มาจากคริสตจักรพระนครชีวิตค่ะ อายุ 18 ปี อยู่ม.6 ค่ะ อาชีพที่อยากเป็นสถาปนิกค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่ออิกครับ อายุ 14 ปี มาจาก คริสตจักรพันธกรชีวิตครับ โตขึ้นอยากเป็นนักวาดภาพครับ
ภาพ ระวังไฟช็อตขานะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟาร์ม อยู่ชั้นประถมป .5 คริสตจักรโพนบกอยากเป็นครูค่ะ
เป็นครู
อยากเป็นครู
อะไรนะ
เด็กน้อยเปลี่ยนมานิดหน่อยนะครับ สายไม้จะขาดต้องเปลี่ยนมานิดหน่อย
ขยับมาลูก
เปลี่ยนมาครับ ทีมขาสั้นนะครับทางนั้นนะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเติ้ลครับ
ครับ
อยู่ชั้นประถมป .5 ครับคริสตจักรโพนบกครับ โตมาอยากเป็นครูครับ
ครูอะไรครูอะไร
ครูพละ
สวัสดีค่ะ
เอาบอกเขาก่อนดีกว่า
อยู่ชั้นป .5 คริสตจักรโพนบก โตขึ้นไปอยากเป็นครูค่ะ
ครูอะไรครับ
ครูภาษาไทย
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 เราก็ขยับมาหาไมค์ครับ โอเคครับ
เอาแม่ลองลูก
ชื่อต้นข้าวค่ะ
ต้นข้าว
มา อยู่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ โตขึ้นอยากขายของออนไลน์ค่ะ
โอเคนะครับ อย่างเช่นมีเด็ก2คนก็จะได้รับ300 บาทต่ออาทิตย์ แต่หลังจากนี้เราจะโอนเป็นเดือนเนื่องจากว่าผมบางทีผมก็ไม่ว่างบางทีพี่น้องก็จะทราบดีบางทีผมโอนไม่ตรงนะครับดังนั้นผมจะโอนเป็นเดือนผมขออนุญาตคิดเป็น4 สัปดาห์นะครับก็คูณไปก็โอนไปพร้อมกับเงินอีกจำนวนหนึ่งที่ผมจะให้แต่ละคริสตจักรถือว่าเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าบำรุงคริสตจักรหรือคริสตจักรจะเอาเงินส่วนนี้ จากที่ไม่มีเงินนะครับเดือนละ500 บาทให้กับคริสตจักร ส่วนเงินอันนี้คือมันจะมีตัวอย่างอันนี้ขออนุญาตภาษี จากที่ไม่มีเงินนะครับเดือนละ500 บาทให้กับคริสตจักร ส่วนเงินอันนี้คือมันจะมีตัวอย่างอันนี้ขออนุญาตภาษี นะ อันนั้นเป็นตัวอย่างรายรับรายจ่ายนะครับเงิน500 บาทที่ให้แต่ละเดือนแต่ละคริสตจักรนะครับมีตัวอย่างให้ดูนะครับอาจารย์ผมก็เขียนไปอย่างนั้นครับ ไม่ต้องชี้แจงไม่ต้องมีใบเสร็จครับอันนี้คือ ไม่ถึงอะไรนะครับ
ไม่ว่าสมมติว่าคริสตจักรมีเด็กทุนนะ 5 คน 10 คนอย่างนี้นะแล้วการร่วมสามัคคีธรรมเนี่ยนะ
ครับ
มีงบประมาณเพิ่มขึ้นหลังจาก300นี่
อ๋อครับอาจารย์เราไม่มีเราของบมาตามจำนวนเด็กเพราะว่าแต่ละปีเช่นรอบนี้ได้เด็กไป17คนผมก็จะเขียนแผนไปส่งไปนิวซีแลนด์เขาก็จะมีเงินมาตามแผนเราจะมีแผนแต่ละหมวดแต่ละหมวดนะครับฉะนั้นเราในมือต้องบอกว่าในมือเรามีงบสำรองแค่
อ๋อ
10,000 บาทฉะนั้นผมจะบริหารทุกอย่างให้ลงตัวตามสัญญาไว้ฉะนั้นอื่นๆนี้ ก็ยังไม่มีนะครับ ในส่วนของงบที่ บางคริสตจักรมีอาหารกลางวันให้เด็กอยู่แล้วอาจารย์ไม่จำเป็นต้องใช้งบตัวนั้นอาจารย์ก็สามารถเก็บไว้สำหรับใช้ในพันธกิจเด็กนะครับอะไรก็ได้ที่อาจารย์ตีความว่าเป็นพันธกิจเด็ก อาจารย์ก็ลงไปเลยนะครับจริงๆแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าอาจารย์บางท่านเคยถามว่านี่ใช้ได้ไหมได้ไหมก็ได้หมดอาจารย์มองว่าเป็นพันธกิจเด็กก็ได้นะครับขอบคุณพระเจ้านะครับสามารถเก็บได้ไม่จำเป็นต้องใช้หมดนะครับไม่ใช่ คนละครึ่งนะครับใช้ให้หมดในเดือนมีนาคมไม่จำเป็นต้องใช้หมดนะครับเก็บสะสมได้นะครับการไปนะครับว่าสัดส่วนที่เราอยากให้เป็น1 ใน 4อย่างเช่น เป็นคริสเตียน1 คนใน 4 คนเนี่ยครับแต่ตอนนี้ของเรามันปูดไปทางเป็นคริสเตียนเยอะครับก็เลยตอนนี้ ล็อตแรกนี้ยกเว้นมีบุตรหลุดนะครับตอนนี้ยังไม่เปิดในส่วนของเด็กที่เป็นคริสเตียนครับแต่ถ้ามีเด็กที่เป็นคริสเตียนแล้วมีปัญหาเรื่องการเงินจริงๆยากจนจริงๆขัดสนหรือมีปัญหาใดๆเนี่ยแจ้งมาได้ครับเดี๋ยวผมก็จะแจ้งไปทางองค์การว่าทำไมเราต้องสนับสนุนคนอื่นที่ไม่อยู่ใน17คนในเหตุผลเป็นนู่นนี่นั่นนะครับแจ้งมาได้นะครับไม่ปิดทุกช่องทางครับแต่ว่าต้องร้องขอมาเป็นกรณีไปนะครับส่วนของเด็กที่ไม่เป็นคริสเตียนนะครับเหมือนที่บางทีก็มีอาจารย์มาถามว่าอาจจะเปิดรับสมัครตอนไหนครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าอาจารย์แจ้งมาเลยนะอาจารย์แจ้งมาเลยว่ากรณีเด็กไม่เป็นคริสเตียนนะครับแล้วเขามีความจำเป็นเร่งด่วนที่ไม่สามารถรอได้ปลายปีหน้าเอาไปปีนี้สิครับที่เราจะรับเด็กใหม่ บางทีถ้าเต็มโควต้าแล้วเราก็ไม่รับนะครับไม่ใช่ว่าจะรับทุกปีนะนี่ก็ถือว่าเป็นยุคแห่งพระคุณจริงๆนะที่เราเข้ามาในช่วงของ17คนแรกนะครับ แจ้งได้นะครับ